เฮ้ยขึ้นได้เฉยอันสุดท้าย เครื่องไก่ต๊อกเทอร์โบคู่โอ้โหโคตรเท่ go shoot โว้ เอาเรื่องเอาเรื่องครับ โอ้ยแต่ว่ากินน้ำมันไปหน่อยนะครับโอ้โหน้ำมันผมไหลไหลยังกับน้ำอ่ะโอ้ยโคตรแรงโอ้บูทขึ้นเขื่อนโอ้ โอ้ยโอ้ยกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมนะครับเดฟทีวีนะฮะอ่าฮะไอเดี๋ยวนะเฮ้ยเครื่องข้างหลังรู้สึกว่าเอ้ยมันจะลดลงหรือเปล่าทุกคนเฮ้ยทำไมมันเหลือแค่140 Robux เองอะเฮ้ยนี่เหลือ499อะไรวะเนี่ยตอนนั้นยังพันกว่าเลยทุกคนเฮ้ยจริงเปล่าวะไหนลองกดดูโอ้ยมันลดราคาจริงว่ะทุกคนอันนี้499โอ้ my god หมาทองโอ้แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะครับทุกคนเฮ้ยน่าสนใจนะไอ้สองเครื่องเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะฮะซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาตามล่าเจ้าตัวนี้นะครับทุกคนมันก็คือเครื่องไก่ตุรกี ตอนนี้นี่ผมมีไก่ต๊อกเนี่ยประมาณ129 แล้วนะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะต้องตามหามันให้ถึง300 เครื่องเอ้ย300 ชิ้นนะครับผมถึงจะได้เครื่องไก่ตุรกีตัวนี้นะครับโอ้ไม่รู้ว่ามันจะยากหรือเปล่าแต่สำหรับผมเนี่ยก็เล่นเรื่อยๆมันก็ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เกือบครึ่งละผมว่าชิวๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าไอ้เจ้าตัวไก่ต๊อกไก่ตุรกีเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งเราสตาร์ทรถมาทุกคนจะเห็นใช่ป่ะทุกคนนี่เห็นป่ะมันจะมีไก่นะครับมีเขาเรียกว่าอะไรไก่งวงเหรอไก่งวงนะครับนอนอยู่อย่างนี้เราก็ไปชนมันเลยนะครับคนนี่เพื่อทำการเก็บนะทุกคนนี่มันจะอยู่ตามพื้นแบบนี้นะฮะเขาเรียกว่าไก่อะไรนะไก่งวงอบอ่ะนี่ไก่วันขอบคุณพระเจ้านะครับ นี่เราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งตาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันน่าจะได้ประมาณ10กว่าชิ้นอยู่นะทุกคนที่ผมก็ไม่ได้นับนะเดี๋ยวเรามาลองนับกันทุกคนตอนนี้ผมได้3ชิ้นละ4ชิ้น5ชิ้น6ชิ้น7ชิ้น8ชิ้น9ชิ้น10ชิ้นฮะโอ้โห ได้ประมาณ10ชิ้นกว่าเลยว่ะทุกคนแต่ว่าก็ยังไม่หมดนะคุณเห็นปะตรงนี้มันจะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับให้เราไต่ขอบมาแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็ได้ประมาณ12ชิ้นปะอันนี้11ชิ้นแล้วฮะ อันนี้ก็ไต่ไปเรื่อยๆครับผม เฮ้ยขึ้นได้เฉย โอ้ my god เฮ้ยผ่านเฉยว่ะ12ชิ้นเฮ้ยเหมือนข้างล่างจะมีอีกชิ้นหนึ่งทุกคนแต่ว่าน้ำมันผมเริ่มจะหมดละ ขอชิ้นสุดท้าย13โอ้มีอีกป่ะ น้ำมันสวยแล้วทุกคนน้ำมันผมจะหมด โอ้น้ำมันจะหมดว่ะน่าจะหมด แล้วอ่ะก็หนึ่งรอบของผมก็น่าจะได้ประมาณ13ชิ้นนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวดูกันว่าตอนนี้ผมได้เท่าไหร่โอ้ตอนนี้ที่ผมได้143ชิ้นเลยครับทุกคนเหลือหนทางอีกยาวไกลนะครับ <laughs> ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วโอเคไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวเรามาดูในตอนที่ผมถึง200เลยแล้วกันนะครับผมไป Let's go let's go เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมซื้อเครื่องใหม่มานะฮะนี่โอ้โห เครื่องอะไรวะเนี่ยเทอร์โบคู่นี่มีท่อไอเสีย4ท่อด้วยนะครับโอ้โหโคตรเท่อะเดี๋ยวลองใส่หน่อยดีทุกคนจะใส่ตรงไหนได้บ้างวะแล้วตอนนี้ผมเอาเครื่องธรรมดาออกหมดเลยนะครับปั๊บโอ้โหเท่เกินลองหนึ่งเครื่องนะครับมันจะแรงไหมวะ ว้าว โอ้โหเครื่องเดียวก็เหลือฮะ ก็ได้อยู่แล้วทุกคนเหมือนจะประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับแต่ว่าก็ ช้าๆนิดนึงว่ะโอ้ดูดิอันนี้โคตรจวดเลย เดี๋ยวผมกลับไปแล้วก็ใส่เครื่องไหนวะมันจะมีเครื่องเทอร์โบด้วยนะนี่เครื่องไนตรัสนะครับอันนี้ผมจะใส่เครื่องไนตรัสเพิ่มช่วยนะครับแค่เครื่องเดียวพอ โอเคใช้ได้นะครับ แรงใช้ได้เลยแต่ว่าการที่เราจะเอามาเก็บไก่เนี่ยเราไม่ต้องทำแรงมากก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเตลิดนะครับทุกคนมันจะเก็บยากนะ ถ้ารถของเราแรงเกินไปมันจะเบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับ นี่มีความรู้อ่ะทุกคนเน่แต่ว่าล้อเนี่ยผมต้องเปลี่ยนแล้วทุกคนผมต้องเปลี่ยนเป็นยางแบบยางหนามหรือไม่ก็แบบว่า ยางแดงอ่ะยางแดงมันจะดีกว่ายางดำนะทุกคนตอนนี้เราก็เก็บเรื่อยๆเลยครับผมแล้วตอนนี้ผมมี booster ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปขึ้นเขื่อนตรงนั้นโชว์สักหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนมาดูกันว่าผม booster ขึ้นเนี่ยมันจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะครับในระหว่างนี้ผมก็เก็บไก่กระดูกไก่อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับไก่งวงไก่งวงเฮ้ยเหมือนจะประหยัดน้ำมันขึ้นป่ะทุกคนดูดิประหยัดน้ำมันนะครับแต่ว่าไอ้เครื่องเนี่ยนานๆทีมันจะมานะฮะหรือว่ามันบางทีมันมาเนี่ยมันก็ drop แค่อันเดียวนะทุกคนอันนี้ผมก็ซื้อได้แค่อันเดียวนะครับมันจะงกไปไหนวะเนี่ยแต่ว่าในวันนี้เราจะมาเล่นไก่ตุรกีดูตอนนี้นะครับผมจะ boost เอาผม booster แล้วโอ้โหโคตรแรง เมื่อกี้ผมได้เปล่าเฮ้ยได้อยู่ โอเคมาดูกันว่าขึ้นได้หรือเปล่าทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่เครื่องกู ว้าเครื่องสี่ท่อขนาดนี้ทำไมมันกากอย่างนี้วะเครื่องอะไรนะไหนดูดิเครื่องอะไรเขาเรียกว่าเครื่องอะไรเครื่องยนต์คู่ what the fuck โหจะรั่วขึ้นไม่ได้อะทุกคนคิดดูเฮ้ยอะไรอะ jumper เฮ้ยมี jumper ด้วยว่ะอุ้ยแต่ผมซื้อถังน้ำมันหมดแล้วอะน่าสนใจนะนี่น่าจะกระโดดได้นะทุกคนโอ้แย่แย่แย่โอเคเดี๋ยวขอไปเก็บไก่ต่อแล้วกันทุกคนตอนนี้ผมเหลืออีก1 2 3เอ้ย 123 ชิ้นนะครับ ขาดอีก123 ชิ้นผมจะได้ไก่ตุรกีละไปเดี๋ยวไปเก็บกันต่อจ้า เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมเก็บไปแล้วกี่ชิ้นวะเนี่ย231 ชิ้นโอ้ ตอนนี้เตลิดครึ่งมาแล้วนะครับโอ้ผมใช้เวลาเล่นแค่แป๊บเดียวเองนะทุกคนตอนนี้เราเหลืออีกประมาณ69 ชิ้นนะครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อจ้า Let's go baby โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เหลืออีก10 ชิ้นเองนะครับทุกคนว้าวผมจะได้เครื่องแล้วว่ะไปอีก10 เครื่องครับนี่ Let's go แค่อีก10 เครื่องผมก็จะได้รถไก่แล้วเอ้ยไม่ใช่รถไก่ดิเครื่องไก่ดิ เอาว่ะเอาว่ะทุกคนแค่10 เครื่องนะครับอีก8ว่ะชิวๆแหละบอกทุกคน ชิวๆอ่ะผมลืมบอกไปนะครับเราจะต้องแย่งกันด้วยนะทุกคนเพราะว่าไอ้ไก่ต๊อกเนี่ยใครเร็วใครได้นะมันจะรีแมตช์ต่อแมตช์อ่ะ นี่ ผมเคยแล้วแบบไปแย่งเอ้ยมันมาแล้วเห็นปะ เอามันไม่เอาไก่ต๊อกป่ะอย่างนี้ก็หวานจ้อยดิ นี่เอามันเตลิดไก่ต๊อกไปหมดเลยอะทุกคนมันไม่เอาอะ สงสัยจะเอาแค่เหรียญนะครับเอ้าผมลืมเก็บโอเคไม่เป็นไรเราเหลืออีกแค่4 ชิ้นครับ ฟับ ข้างหน้าอีก1 ชิ้นเฮ้ยไม่หยุดทำไมน้อง หยุดทำไมจ๊ะ น้ำมันหมดเหรอน้อง <laughs> หรืออะไรตะไบเทียนไข่กันไก่หยุดรอพี่อ่ะน้องไม่ต้องรอก็ได้นะเฮ้ย2 เครื่องอีก2 ตัวอีกอันเดียว อันสุดท้ายโอ้ ได้แล้วเว้ย <laughs> กลับบ้านเลยโอ้ผมได้มาแล้วทุกคนโอ้ เครื่องไก่ต๊อกครับเครื่องไก่ต๊อกเทอร์โบคู่โอ้โหโคตรเท่ <laughs> มันเหมือนไก่เนี่ยไก่งวงอ่ะทุกคนไก่งวงติดแตรเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าทุกคนว่ามันแรงขนาดไหนนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวผมขอ save รถคันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับอันที่2เนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้างแบบธรรมดานะเฮ้ยเท่ว่ะทุกคนมีแบบนี้ด้วยนะครับเราสามารถ save รถของเราได้ด้วยอะโอเค แล้วก็ของจะไม่หายด้วยนะครับไม่ต้องซื้อใหม่เอ้ยแจ่มว่ะอ้าวเรื่องครับมาที่ผมจะสร้างรถแบบธรรมดาธรรมดานะครับเพื่อที่เราจะลองรถไก่ของเราเอา3 ชิ้นพอนะครับแล้วก็ล้อนี่ล้อมือโปรไปเลยนะครับล้อแดงแล้วก็ใส่เครื่องไก่ต๊อกของเราเข้าไป เอาไว้ด้านหลังดีกว่านี่ <laughs> โคตรเท่แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ถังน้ำมันเอาแต่เป็นถังน้ำมันเล็กก่อนนะครับเดี๋ยวไปลองดูทุกคนว่าจะแรงขนาดไหนนะครับโอ้โห กว่าที่เราจะได้มานะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาว่ะมาว่ะพร้อม 3 2 1 go ชุดโว้ เฮ้ยแรงว่ะเครื่องเดียวอย่างแรง อย่างแรงอะน้องๆโอ้โห ก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ยไก่ต๊อกไก่ต๊อกเดี๋ยวผมลองแบบว่าใส่ถังน้ำมันใหญ่เลยนะครับ ถังหนึ่ง เอา โอเคถังเขียวครับถังพิเศษ ไป อันนี้ผมชาร์จนิดเดียวนะครับ แรงเหมือนกันนะครับเนี่ยดูดิโอ้ยแรงเอาเรื่องเลยอะหรือว่าเป็นเพราะว่าเครื่องน้อยด้วยแหละทุกคนมันเป็นเพราะว่ารถคันน้อยด้วยแหละ นี่วิ่งโคตรคล่องอะดูดิ โอ้โหซิกแซกซิกแซก นี่โอ้ หลบ snowman เอ้ยโคตรแรงอ่ะเอ้ยรถไก่ต๊อกคุ้มอยู่ เนี่ย โอ้ยเกือบไม่รอดว่ะทุกคนแต่น้ำมันหมดแล้วว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องครับ ผมลองใส่นี้เพิ่มไหมทุกคนเครื่องเนี่ยแล้วก็ลองใส่ booster ด้วยแต่ผมจะใส่เครื่องคู่นะครับนี่ เครื่องเทอร์โบคู่แล้ว booster ผมใส่ได้ปะวะเฮ้ย booster ผมใส่ไม่ได้ว่ะเฮ้ยใส่ข้างหน้าได้เอ้าใส่ข้างหน้าได้เฉย โอเคลองจะเป็นยังไงวะถ้าผมติด booster โอ้ โอ้ โอ้โคตรแรง โคตรแรงนะครับน้องๆโอ้ยแต่ว่ากินน้ำมันไปหน่อยนะครับโอ้โหน้ำมันผมไหลไหลอย่างกับน้ำอ่ะโอ้ยโคตรแรง เดี๋ยวผมลอง boost ใหม่นะครับโคตรแรงเลยว่ะทุกคน จวดจวด จวดโอ้โห เดี๋ยว boost ขึ้น boost ขึ้นเขื่อนว้าว โอ้ยโอ้ยเกือบข้ามอ่ะเฮ้ยผมมีเครื่องเทอร์โบคู่2เครื่องนี่หว่าใส่ ใส่หมดใส่หมดไม่สนลูกใคร3 2 1ไปวู้ boost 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 โอ้โห แล้วมันจะทำโอ้โห ตรงนั้นไว้ทำไมวะน่ะผมอุตส่าห์ boost นะครับดูนะ เนี่ยมันจะโอ้โห โอ้โห โอ้ยยกล้อ โอ้โหโคตรแรงบางทีมันก็แรงเกินไปนะ Let's go ฉันก็บักขยับครับ is โอ้เขาทำไมต้องทำอะไร มาไว้กันเราวะทุกคนแบบไม่ให้เราแบบว่าขับแรงเกินไปอะไรแบบนี้หรือเปล่า เฮ้ยผมสามารถไต่ข้ามหลุมนี้ได้เลยปะวะ ดูนะดูนะเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูทุกคน มาแล้ว โอ้ <laughs> ไม่ได้ว่ะโอเคถือว่าแรงอยู่นะทุกคนมาหาเล่นกันได้นะครับเฮ้ยในคลิปหน้าผมจะมาจัดตัวนี้ดีป่ะวะทุกคนอุ้ยเขาจำกัดเวลาป่ะวะเฮ้ยไม่จำกัดเวลาว่ะก็ไม่เห็นบอกเลยครับว่าตอนไหนนะครับจำได้ว่ามันราคาพันกว่าเลยนะ1,400เลยนะไม่ขายใครก็ไม่รู้นะครับราคานั้นมันก็จะไม่ต่างกับไก่ต๊อกเท่าไหร่หรอกบ้างเฮ้ยแต่ก็อาจจะแรงกว่านะครับไอ้ม้าทองเนี่ยโคตรเท่เลยใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ไปละ see you again next time goodbye จ้า